รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ในรายการวิทยุ Money Plus เริ่มต้นบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมครับ2วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 0819849735 0819849735 วิธีที่ 2 ง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับแล้วก็เรียนเชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้ด้วยเอาไว้เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการฟังสดๆก็ได้จะเอาไว้ฟังย้อนหลังก็ได้แล้วก็เป็นช่องทางหนึ่งในการร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยนะครับอย่างเช่นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับใครที่มีแอปพลิเคชัน Money Plus ก็ได้ลุ้นกันทั้งสิ้น8รางวัลตั้งแต่วันจันทร์เพราะว่าเราให้ฟังเนื้อหาในรายการแล้วก็ไปตอบคำถามผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับเมื่อวันจันทร์ครับคำถามเราถามผ่านแอปพลิเคชัน Money Plus ว่าข้อใดคือหุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสโดยคุณอ้วนณัฐพลคำถาเครือเมื่อวันจันทร์นะครับมี choice ให้เลือก2ข้อข้อ1หุ้นของ Big C หรือข้อ2หุ้นของ Big เหมือนกันแต่เป็น Big Camera นะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ2 Big Camera นั่นเองนะครับและนี่ก็คือ8ท่านที่เป็นคนเก่งและผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานะครับคุณจิรศักดิ์อัศวถาวรชัยและคุณประเสริฐทรัพย์ทวีธนกิจได้รับหนังสือจาก Think Beyond เรื่องเที่ยวเกี่ยวโตนะครับและวันที่6คุณเจริญบุญมโนทรัพย์ได้รับเป็นหนังสือจาก Think Beyond เรื่องกลเม็ดจับโกหกรู้ทันเกมคุมเกมได้ถือไพ่เหนือกว่ารางวัลที่5ครับได้แก่คุณเกื้อกูลเสือเมืองได้รับหนังสือจาก Think Beyond เรื่องซื้อขายอสังหารวยดีดี by ddproperty.com รางวัลที่3และรางวัลที่4ได้แก่คุณวรักษ์รัตนวิจัยและคุณอนุรักษ์อินโตได้รับหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่องเจาะลึกกองทุนรวมฉบับกำไรง่ายไม่เสี่ยงนะครับส่วนรางวัลที่2ครับได้แก่คุณวีระโนลือชาได้รับหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่องเล่นหุ้นกำไรไม่เสี่ยงด้วย DCA Dollar Cost Averaging นะครับ ส่วนรางวัลที่ 1 ครับ เป็นเสื้อโปโล Friday Special Talk Limited Edition จาก Benz Star Fact จำนวน 1 รางวัล ได้แก่ คุณปิยวัฒน์รอดภัย คุณปิยวัฒน์รอดภัยนะครับ และนี่ก็คือรายชื่อ 8 ท่านที่เป็นคนเก่งและผู้โชคดี ที่ได้ลุ้นรางวัลกับเราเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา สามารถตรวจสอบรายชื่อได้อีกครั้งหนึ่งได้ผ่านทางเว็บไซต์ www.youthcareyou.com www.yutcareyou www.youthcareyou.com ครับ คุณผู้ฟังครับพฤกษาเรียลเอสเตทจัดประกวดพฤกษา Innovation Award 2016 มอบรางวัลรวมมูลค่า 5,700,000 บาทนะครับ โดยคุณทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์ประธานกรรมการบริหาร และประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทพฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชน ได้มอบรางวัล 50 รางวัล รวมมูลค่าทั้งสิ้น 5,700,000 บาท แก่ผู้ชนะเลิศการประกวดพฤกษา Innovation Award 2016 ซึ่งเป็นกิจกรรมการแข่งขันผลงานด้านนวัตกรรมของพนักงานพฤกษา ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีแรก เพื่อส่งเสริมให้พนักงานและผู้บริหารได้ร่วมกันคิดสร้างสรรค์คุณค่าเพื่อลูกค้าอย่างต่อเนื่อง ก็ขอแสดงความชื่นชมด้วยสำหรับพฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชนนะครับ ส่วนช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินครับเดี๋ยวไปดูครับว่าตลาดจะเป็นการแค่พักฐานธรรมดา หรือว่าจะลงลึกขนาดไหน แนวรับสำคัญเมื่อหลุด 1,545 จุดลงมา จะตั้งรับลงไปลึกได้ขนาดไหน แนวโน้มตลาดจากนี้ไปจะเป็นอย่างไร ใช้กลยุทธ์ไหนในการรับมือ รวมทั้งหุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยด้วยผมเชิญคุณสุโชติ ถิรวรรณรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย จากบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทย ให้เกียรติมาคุย และให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณสุโชติสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอดูทางเทคนิคหน่อยหลังจากหล่น 1550 ลงมา ตลาดเสียทรง ตลาดเสียอาการเยอะไหมครับคุณสุโชติ
อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับที่บริเวณ 1,550 ถึง 1,555 ตรงนั้นเนี่ยถ้ามีภาพของการหลุดแนวรับตรงนั้นลงมาถือว่าอาจจะทำให้เป็นภาพของการพักฐาน SET Index อาจจะมีการพักฐานเกิดขึ้นแต่ว่าการพักฐานตรงนี้เนี่ยผมมองว่าจะเกิดขึ้นในช่วงสั้นๆ
ครับ
แล้วก็ไม่น่าจะลึกมากนัก
พักฐานในช่วงสั้นๆ และไม่คิดว่าจะพักฐานลงไปลึกมาก
ครับประเด็นหลักเลย 1 โดยปกติการพักฐานเนี่ยจะเกิดขึ้นจากจุดสูงสุดประมาณ 3-5% เพราะฉะนั้นถ้ามองที่จุดสูงสุดประมาณ 1,600 จุด 5% ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,530 จุดเพราะฉะนั้นการพักฐานตรงนี้ถือว่าไม่ได้เป็นอะไรที่ผิดปกติ
ถ้าไม่หลุด 1530 ถ้าไม่หลุด
ครับ
1,530 จุดลงไป น่าจะเป็นการพักฐานสั้นๆมากกว่า
ใช่ครับ
แต่ถ้าหลุดแล้วครับ
ถ้าหลุด 1,530 ตรงนั้นถือว่าอาจจะเป็นการประมาณการที่ผิดพลาด ตรงนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ SET Index มีการพักฐานลงไปลึกถึง 1,500 จุดได้เหมือนกันนะครับ
มันจะเปลี่ยนเทรนด์จากขาขึ้นไปเป็นขาลงไหมครับ
ถ้าถามว่าจะเปลี่ยนเทรนด์ไหม ถ้าเป็นภาพระยะยาวระดับ 6 เดือนถึง 1 ปี การที่ SET Index ไม่หลุด 1,400 จุด
ครับ
ยังไม่ถือว่าเป็นขาลงแบบชัดเจนแบบเต็มตัว
อ๋อ เพราะฉะนั้นยังห่างไกลจากการเปลี่ยนเทรนด์ไปเป็นขาลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องหลุดนู่นเลย 1,400 จุดลงไปอ่ะ
ใช่ครับ
นั่นอาจจะใช่ว่าเป็นการเปลี่ยนเทรนด์
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าลงประมาณเนี้ยนะ 1,540 1,530 เนี่ยน่าจะเป็นเพียงการปรับฐานระยะสั้นๆนะครับเทรนด์ระยะกลางและยาวหมายถึง6เดือนและก็ปีหนึ่งตลาดหุ้นบ้านเราเทรนด์ยังเป็นขาขึ้นอยู่ไหมครับ
ใช่ครับ ถ้ายังไม่หลุด 1,400 จุด ผมมองว่ายังเป็นเทรนด์ของขาขึ้นได้อยู่
นะอันนี้ว่ากันทางเทคนิคก่อนนะครับ
ครับ
ถ้าไปดูปัจจัยภายนอกนะครับแน่นอนตอนนี้ไฮไลท์ก็อยู่ที่การประชุมของเฟดกลางเดือนนี้เป็นหลักเลยนะครับคุณสุโชติ
ครับ ครับ ก็ถ้าจะเห็นนะครับ ดัชนี SET Index แสดงให้เห็นภาพนี้ตั้งแต่ช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาจะเห็นว่า volume การซื้อขายค่อนข้างที่จะเบาบาง เหมือนกับนักลงทุนรอ wait and see เพราะว่าตอนนี้เริ่มซึมซับมาในตลาดว่าเฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คิด
ครับ
ตอนนี้มีเปอร์เซ็นต์ในการขึ้นเนี่ยความน่าจะเป็นเนี่ยค่อนข้างสูงมากในช่วงสัปดาห์หน้า
ครับ
เพราะฉะนั้นทำให้นักลงทุนต่างชาติ ซึ่งโดยปกติแล้วมักจะขายก่อนเป็น net sell หรือขายสุทธิก่อนที่จะมี action ใดๆเกิดขึ้นของทางเฟด
คือเขาก็ไม่ลุ้นแล้วล่ะ
ครับ
คือมาขนาดนี้แล้วเนี่ยมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยขายก่อนเลย
ค่อนข้างชัดนะฮะเขาก็เลยมีแรงขายออกมาก่อน ซึ่งอย่างนี้เป็นทุกครั้งนะฮะ
ครับ
ทุกครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่เฟดลด QE เฟดขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรก ต่างชาติขายก่อนสักระยะหนึ่งประมาณ 1-2 เดือน
นี่ก็เลยเป็นปัจจัยกดดันตลาดเกิดใหม่รวมทั้งตลาดหุ้นบ้านเราด้วย
ใช่ครับ
ตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็เลยเกิดภาพนี้เกิดขึ้นนะครับ คือต่างชาติขายสุทธิ ขณะที่นักลงทุนรายย่อย wait and see
ครับ
นะครับ นักลงทุนสถาบันใช้กลยุทธ์ลักษณะของการตั้งรับ นะครับ ก็เลยเกิดภาพของการ sideway นะซึมออกข้าง
ครับ ภาษาชาวบ้านคือตลาดมันก็เลยไม่ไปไหนไง
ใช่ครับ
<laughs> ออกอาการตั้งแต่กลางเดือนกุมภาที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ แต่ว่าถ้าดูจากสถิติทุกครั้ง ถ้ามีแรงขายอย่างนี้ก่อนหน้า พอเฟดขึ้นดอกเบี้ยจริงนะครับ มีความชัดเจนออกมา ตลาดจะเกิด buy on fact
Buy on fact
จะตรงข้ามกับ sell on fact นะครับ คือขายกันมาก่อนแล้วนะพอประกาศข่าวปุ๊บ
ครับ
ก็ซื้อกลับนะครับ
คุณสุโชติกำลังจะบอกว่าหุ้นบ้านเราก็มีโอกาสจะเด้งกลับแหละครับ
ถือว่ามีโอกาสอย่างที่บอกคือตอนนี้เทรนด์ยังเป็นขาขึ้นอยู่
เทรนยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ
ครับ
เอาละมาดูกรอบทางเทคนิคในวันนี้แล้วก็คลุมไปทั้งช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้หน่อยครับ
สำหรับในเชิงกรอบของตัว Set Index การปรับฐานลงมาตรงนี้นะครับ ผมมองแนวรับที่
ครับ
1,545 แล้วก็กรณีเลวร้ายนะครับ 1,535 ซึ่งใกล้เคียงกับการประเมินในเชิงของพื้นฐานอย่างที่บอกตอนต้น
ครับ
ที่บริเวณ 1,530 กรอบแนวต้านจะอยู่ที่ 1,565 เป็นกรอบของการ
ครับ
sideway down ก่อน แต่ถ้าในกรณีที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยในสัปดาห์หน้านะครับ แล้วมีแรงดีดพ้น 1,565 ถ้ามีแรงดีดพ้นขึ้นมาได้ อาจจะเป็นภาพที่เปลี่ยนมุมมองจากการ sideway down เป็นภาพของการฟื้นตัวได้เหมือนกัน
มันจะเป็น buy on fact ใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> จะตรงข้ามกับ sell on fact นะ
ครับ
ถ้ามีการขึ้นดอกเบี้ยจริงนะครับและดัชนีสามารถทะลุ 1565 ไปได้โอกาสที่จะขึ้นไปใกล้ๆ 1,600 จุดก็จะมีเพิ่มสูงขึ้นนะครับคุณสุโชติ
ใช่ครับ
เป็นปฏิกิริยาสะท้อนกลับเลย
ครับ
หลังจากลงแล้วก็อัดอั้นมานานนะครับเอาละครับกรอบที่ว่านี้จะคลุมทั้งวันนี้แล้วก็คลุมยาวไปถึงสัปดาห์หน้าก่อนจะทราบผลการประชุมเฟดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช้กรอบนี้นะครับ
ครับ
เอาละมาดูปัจจัยภายในบ้านเราบ้างมีอะไรที่มีน้ำหนักที่ต้องตามเป็นพิเศษบ้างครับคุณสุโชติ
สำหรับปัจจัยภายในนะครับในประเทศเองในช่วงนี้ก็คงจะไม่ได้มีน้ำหนักถึงขั้นที่จะทำให้ตลาดหุ้นปรับขึ้นหรือปรับลงอย่างรุนแรง แต่ว่าปัจจัยที่ผมมองว่าน่าสนใจ แล้วก็อาจจะมีผลต่อหุ้นบางกลุ่ม ก็คือประเด็นแรกทาง EU จะเข้ามาตรวจในเรื่องของกรณีค้ามนุษย์ในไทยในเดือนนี้เดือนมีนาคมนี้
ครับ
ซึ่งเดิมเนี่ยเขาให้ใบเหลืองเรา ตอนนี้เนี่ยถ้าเข้ามาตรวจแล้วผลเป็นที่น่าพอใจ
ครับ
น่าจะมีการปลดใบเหลืองออก
อ๋อมีลุ้นว่าจะปลดใบเหลือง IUU
ใช่ครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าปลดได้ปุ๊บนะครับหุ้นในกลุ่มส่งออกอาหารทะเล
อืม
อาจจะกลับมาได้ อันนี้ส่งอีกรอบนึงแล้วก็อาจจะทำให้เซนิเมนต์การส่งออกของบ้านเราเนี่ยกลับมาดูดีขึ้น
ถ้าเราหลุดใบเหลือง IUU จากทาง EU
ครับ
หุ้นในกลุ่มส่งออกอาหารทะเลน่าจะได้รับอานิสงส์โดยตรงเลย
ครับ
อันนี้ถ้าหลุดนะแต่ถ้าไม่หลุดล่ะครับ
ครับ ถ้าไม่หลุดนะครับ ต้องบอกว่าในเชิงพื้นฐานจริงๆ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้กระทบแบบมีนัยยะมากนัก
ครับ
แต่กระทบในเชิงของเซนติเมนต์ก็คือทำให้อาจจะโตยากสักนิดนึงนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหลุดก็มีลุ้นเชิงบวก
ครับ
ถ้าไม่หลุดก็ไม่เสียหายมากนัก
ใช่ครับ
นะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มส่งออกอาหารทะเลนะครับ
ครับ
นอกจากประเด็นการเข้าตรวจสอบค้ามนุษย์ของทาง EU ในบ้านเราแล้วนะครับให้น้ำหนักเรื่องไหนเพิ่มเติมอีกบ้างครับคุณสุโชติ
ครับ อีกเรื่องนึงนะครับ คงเป็นในช่วง 1-2 วันข้างหน้านะครับ อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ก็คือในเรื่องของความเชื่อมั่นผู้บริโภค
ของหอการค้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ น่าจะมีการรายงานออกมาสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเดือนมกราคมเนี่ยตัวเลขออกมาค่อนข้างดีนะชี้ให้เห็นว่าผู้บริโภคในไทยค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในการจับจ่ายใช้สอย แต่นะครับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเนื่องจากว่าพ้นในช่วงของปีใหม่ การจับจ่ายใช้สอยความเชื่อมั่นต่างๆ อาจจะมีภาพของการชะลอลงบ้าง
ครับ
แต่ผมเชื่อว่ายังเป็นภาพที่น่าจะยังคงดีกว่าปีที่แล้ว
มองแนวโน้มน่าจะออกมาดีอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนกุมภาพันธ์วันสองวันนี้แหละคุณสุโชติคาดว่ารายงานน่าจะออกมาค่อนข้างสวยนะครับ
ครับ
ทีนี้ครับคือตั้งแต่เช้าเนี่ยผมเห็นตัว GL Group List เนี่ยก็ติดลบตั้งแต่เช้าเลยอะ
ครับ
นะมีประเด็นเป็นลบเฉพาะตัวใช่ไหมคุณสุโชติ
ครับสำหรับตัว GL เองนะครับ ก็ตอนนี้เท่าที่ทราบข่าวแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าทางฝ่าย
ครับ
Research KGI เรา ไม่ได้ออกบทวิเคราะห์ตัว GL
ไม่ได้ cover หุ้นตัวนี้แล้วล่ะ
ใช่ครับ ถ้าภาษาง่ายๆเลยคือไม่ได้ cover ตัวนี้ แล้วเท่าที่ทราบข่าวตอนนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของความกังวลนะที่เขาอาจจะฉีกธุรกิจตัวเองจากการทำ leasing รถจักรยานยนต์ไปปล่อยกู้ให้กับทาง SME ที่ต่างประเทศเพิ่มขึ้นนะตรงนี้ก็อาจจะทำให้ความเสี่ยงธุรกิจมันเปิดมากกว่าเดิม นักลงทุนก็อาจจะกังวลในเรื่องนี้นะครับ
ลงมาแล้วหลายวันรวมทั้งตั้งแต่เมื่อเช้าที่ผ่านมาด้วยนะฮะ
ครับ
สำหรับ GL Group List นะครับเอาละครับทีนี้มาดูกลยุทธ์จากทาง KGI กันหน่อยในเมื่อมองว่าตลาดก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะ sideway down ในช่วงสั้นจนกว่าจะรู้ผลการประชุมเฟดกลางสัปดาห์หน้านะครับเมื่อตลาดเป็นแบบนี้แล้วกลยุทธ์จากทาง KGI จะแนะนำผู้ลงทุนรายย่อยบ้านเรายังไงดีครับคุณสุโชติ
ต่อเนื่องจากในช่วงรอบที่ผ่านมานะครับที่ผมเคยคอมเมนต์ไปว่าถ้าหลุดบริเวณ 1,555 wait and see เลย
ครับ
นะครับรอรับแนวรับถัดไป 1540 อย่างที่บอกไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ตอนนี้ผมยังคงเน้นกลยุทธ์เดิมนะครับเนื่องจากว่าพอหลุดแนวรับสำคัญที่ผ่านมาปุ๊บวิ่งเข้าหาแนวรับถัดไป ผมเน้นกลยุทธ์ตั้งรับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ขาย
เน้นกลยุทธ์ตั้งรับแถวแถวบริเวณแนวรับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แนวรับสำคัญอยู่ที่ตรงไหนครับ
ครับที่บอกไปตอนต้นคือ 1545 และถัดไปคือ 1535 นะครับ
นะลงลึกถึง 1535 เนี่ยทยอยตั้งรับทยอยเก็บหุ้นที่เล็งๆไว้ได้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นกลยุทธ์ตั้งรับนะครับเป็น selective buy นะ
ครับ
selective buy ใช้กลยุทธ์ตั้งรับถ้าดัชนีลงมาถึงแถวๆ 1,535 จุดนะครับ
ครับ
นี่ก็จะเป็นแนวรับสำคัญในรอบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
คือถ้าลงมาแถวๆ 1535 เนี่ยประเมิน PE แล้วสักเท่าไหร่เนี่ยคุณสุโชติ
ถ้าใช้เป็น EPS หรือกำไรต่อหุ้นของ Set Index สำหรับปีนี้ที่ประมาณการกันอยู่นะครับประมาณ 102 บาทต่อหุ้น ก็จะคิดเป็น PE ประมาณสัก 15 เท่าบวกลบ
ถ้า 15 เท่าบวกลบจะถือว่ามันน่าสนใจมากขึ้นใช่ไหม
มันถือว่าใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยนะเดิมเนี่ยมันสูงกว่าค่าเฉลี่ย ก็เลยทำให้ upside อาจจะเริ่มตึงๆ พอตัว PE ลงมาที่ค่าเฉลี่ยเนี่ยอาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยกลับมามองว่า upside เริ่มเปิดอีกครั้งหนึ่ง
อัพไซด์ตลาดหุ้นเริ่มกลับมาน่าสนใจมากขึ้น
ใช่ครับ
ถ้าดัชนีลงไปแถวๆสัก 1,535 1,530 จุดนะครับ
ครับ
คุณสุโชติบอกว่าเทียบ PE ประมาณสัก 15 เท่า
ครับ
พอๆกับค่าเฉลี่ยตลาด
ครับ
ก็จะทำให้อัพไซด์เริ่มกลับมาน่าสนใจมากขึ้นนะครับ
ครับ
ทีนี้ขยับมาดูหุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้จากทางบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยขอไม่เกิน2เหมือนเดิมครับคุณสุโชติครับ
ครับ ผมเลือกตัวแรกนะครับ เป็นหุ้นบ้านปู
ชอบบ้านปูตรงไหนครับ
นะครับ สำหรับตัวบ้านปูนะครับ มองเป็นเรื่องของแนวโน้มราคาถ่านหินที่ค่อนข้างดีในปีนี้ ระยะสั้นนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมเมษายน 1-2 เดือนนี้แหละ
ครับ
อาจจะลุ้นในเรื่องข่าวบวกที่ประเทศจีน
เรื่องข่าวบวกจากจีน
ครับในการลดกำลังการผลิตถ่านหินที่จีนลง ถ้ามีการลดกำลังการผลิตถ่านหินที่จีนลง น่าจะกระตุ้นราคาถ่านหินในระยะสั้นให้ปรับขึ้นมา
เพราะว่าตัว supply มันน้อยลง
ใช่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นสำคัญนะครับ แต่ในกรณีเลวร้ายจริงๆ ถ้าหากจีนไม่ได้ลดกำลังการผลิต ราคาปัจจุบันของถ่านหินณราคาตรงนี้ ถือว่าเพียงพอที่จะทำให้กำไรของหุ้นบ้านปูเนี่ยโต ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยฝ่าย research เราประมาณการไว้ว่าโตถึง 300%
โอ้3เท่าเหรอครับ
ครับสำหรับกำไรสุทธินะครับ
3เท่าเลยเหรอ
ครับ
300% นี่มัน3เท่าเลยนะ
ครับ
โอ้โหทำไมมันกระโดดขนาดนี้คุณสุโชติ
ครับเนื่องจากว่าในช่วงปีที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยดีมากๆรวมถึงโรงไฟฟ้าถ่านหินที่ชื่อโรงไฟฟ้าหงสาก็ถือว่าไม่ค่อยดี
ครับ
แต่ว่าในช่วงไตรมาส 4 ที่ผ่านมาเนี่ยตัวโรงไฟฟ้าของเขาถือว่าทำผลการดำเนินงานได้ค่อนข้างดีกลับมาดูดีขึ้นปีนี้เริ่มต้นค่อนข้างดี
ได้ตัวลูกกลับมาด้วย
ใช่ครับ
นะมีผลประกอบการที่ดีกลับมาสำหรับโรงไฟฟ้าหงสานะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นต้องบอกว่าเป็นกิจการในเครือของทางบ้านปูนี่แหละ
ครับ
นะครับและคอมเมนต์อย่างเป็นทางการจากทาง KGI ประเทศไทยซื้อถือหรือขายหุ้นของบ้านปูครับ
ครับแนะนำซื้อนะครับ
และคอมเมนต์ซื้อหุ้นบ้านปูนะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
เป้าพื้นฐานให้ไว้ที่ 23.50 บาท
ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 23 บาท 50 สตางค์นะครับ
ครับ
และคอมเมนต์ซื้อบ้านปูจำกัดมหาชนราคาเป้าหมายพื้นฐาน 23 บาท 50 สตางค์แล้วทยอยเก็บได้แถวไหนครับ
ครับสำหรับตัวบ้านปูนะครับเนื่องจากว่าภาวะตลาดอาจจะเป็นการ sideway down เพราะฉะนั้นผมเน้นการตั้งรับ
ครับ
ผมอยากให้รับที่แนวรับบริเวณ 19.20 บาทถึง 19 บาท
19 บาท 20 หรือว่าต่อราคาลงมาแถวๆ19 บาทถ้วน
ใช่ครับ
ให้เข้าไปเก็บได้สำหรับบ้านปูนะครับ
ครับ
โดยให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมไว้ที่ 23 บาท 50 สตางค์นะครับ
ใช่ครับ
โดยมีสตอรี่เรื่องราคาถ่านหินที่สูงกว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปัจจัยบวกหลักๆเลย
ครับ
แล้วก็ตามดูว่าจีนจะลดกำลังการผลิตถ่านหินลงมาหรือไม่
ครับ
ถ้าเป็นเช่นนั้นจะทำให้ supply ถ่านหินในตลาดลดลงแล้วน่าจะมีส่วนผลักดันทำให้ราคาถ่านหินยังคงอยู่ได้ในระดับสูงต่อไปนะครับ
ครับ
นี่เป็นหุ้นเด่นตัวแรกบ้านปูจำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย 23 บาท 50 สตางค์ทยอยเก็บได้แถวๆ19 บาท 20 หรือ 19 บาทถ้วนๆนะครับ
ครับ
ขยับมาดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้ครับ
สำหรับอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นตัวค่อนข้างเล็กถ้าเทียบกับบ้านปูแต่ผมมองว่า story ของเขาค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ valuation ค่อนข้างน่าสนใจ
เล็กนี่อยู่ในเซ็ตหรืออยู่ใน MAI ครับ
อยู่ในเซ็ตนะครับ
อยู่ในเซ็ตนะ
ครับเลือกเป็นหุ้นอาเซียน
เอ๊ะเป็นกลุ่มส่งออกอาหารทะเลป่ะครับ
ใช่ครับเป็นแช่แข็งอาหารทะเล
เป็นแช่แข็งอาหารทะเลอ๋ออาเซียนบริษัทห้องเย็นอาเซียนซีฟู้ดจำกัดมหาชนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
story เด่นๆของอาเซียนเนี่ยอยู่ตรงไหนคุณสุโชติ
ครับก็มีไป company visit มาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
อ๋อ
นะครับ
ไปลุยถึงที่เลย
ครับความน่าสนใจของเขานะครับก็คือธุรกิจกุ้งแช่แข็งกับอาหารกุ้ง นะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาอย่างที่ทราบกันว่าค่อนข้างแย่กำลังการผลิตเหลือแค่ 50% ตอนนี้เริ่มฟื้นแล้วในส่วนของตัวกำลังการผลิตกุ้งทั้งกุ้งแช่แข็งแล้วก็อาหารกุ้งอันนี้คือประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็จะเป็นเรื่องของการปรับสัดส่วนการผลิตอาหารกระป๋องอย่างปลาทูน่ากระป๋องกำไรไม่ดีเปลี่ยนไปทำอาหารสัตว์เลี้ยงอาหารแมว
ปรับเครื่องจักรไปทำอาหารแมวมากขึ้น
นะครับ ซึ่งกำไรดีกว่า
ลดสัดส่วนการทำทูน่ากระป๋องลดลง
ครับ
ซึ่งจะทำให้กำไรเพิ่มขึ้น
ใช่ครับซึ่งตอนนี้มีการทยอยปรับมาระดับหนึ่งแล้วแล้วก็กำไรดีขึ้น ประเด็นสุดท้ายนะครับ คงจะเป็นเรื่องสั้นๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการเข้ามาตรวจของทาง EU อย่างที่บอกไป
อ๋อลุ้น IUU ใช่ไหม
ครับ อันนี้ก็เป็น catalyst หนึ่งถ้าได้ถือว่าบวก
ถ้าหลุดใบเหลือง IUU เมื่อไหร่ก็จะเป็นบวกต่ออาเซียนด้วย
ก็ถือเป็นข่าวบวกเข้ามา
ซึ่งจะรู้กันในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่เป็น story เด่นๆของอาเซียนซีฟู้ดนะครับ
ครับ
อันนี้ได้จากการที่คุณสุโชติไป company visit มาใช่ไหมครับ
ครับ ผมเพิ่มเติมเรื่อง valuation นิดนึง บางคนอาจจะมองว่าหุ้นขึ้นมาตอบรับแล้วหรือยัง ถ้ามองกันในเชิงของ PE เนื่องจากว่ายังไม่มีประมาณการนะครับ ผมใช้ประมาณการปีก่อน ซึ่งต้องบอกว่าปีนี้น่าจะดีขึ้น อย่างที่บอกไปนะครับ
ครับ
กำไรปีก่อน PE ratio อยู่ที่ 12 เท่า
ครับ
price to book อยู่ที่ 0.85 dividend yield นะครับ ประกาศจ่ายแล้วนะครับ dividend yield อยู่ที่ 4% ถือว่าเป็นหุ้นที่
ครับ
valuation น่าสนใจระดับหนึ่งนะครับ
และก็ยังไม่แพงด้วย
ถือว่ายังไม่แพงในเชิงของพื้นฐานครับ
แล้วบทวิเคราะห์เสร็จหรือยังครับเนี่ยคุณสุโชติ
ยังเลยครับ
ยังนะ
<laughs> ครับ
อันนี้มาคุยให้ฟังหลังจากไป company visit มานะครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้เนี่ยจะมีแนวรับแนวต้านเนี่ยมาให้เราเอาไว้ไปทำการบ้านต่อเพิ่มเติมไหมในเมื่อมันมี
ครับ
story ดีเนี่ยแต่ว่าบทวิเคราะห์ยังไม่เสร็จเนี่ย
สำหรับตัวอาเซียนนะครับ ถ้าดูในเชิงของตัวแนวรับแนวต้านของเขานะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยยังเกาะเป็นเรื่องของ uptrend อยู่นะครับ แนวรับจะอยู่ที่บริเวณ5.20 บาท
ครับ
แล้วก็จุด stop loss ผมไว้ที่5บาท
ถ้าจะรับก็รับที่ 5.20 บาท
ใช่ครับ
แต่ถ้าผิดทางหลุด5บาทก็ขายหนีออกมาก่อนเลย
ใช่ครับ
อันนี้ต้องบอกว่ามีมาเล่าให้ฟังเพราะว่าเห็น story ดีๆหลังจากไป company visit มานะครับ
ใช่ครับ
สำหรับตัวอาเซียนหรือว่าห้องเย็นเอเชียนซีฟู้ดจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ
ครับ
เอาละครับจะทิ้งท้ายอะไรให้กับคุณผู้ฟังผู้ลงทุนที่รักของเราเชิญครับคุณสุโชติ
ผมคงทิ้งท้ายในเรื่องของการลงทุนเหมือนเดิมนะครับ ว่ารอบที่ผ่านมาถ้าใครขายทัน take profit ทันอย่างที่ผมแนะนำก็รอรับตั้งรับข้างล่าง แต่ถ้าใครขายไม่ทันไม่ต้องกังวลนะครับ ผมเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยยังเป็นแนวโน้มของขาขึ้นได้อยู่
ครับ
นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะเกิดการพักฐานบ้าง รอความชัดเจนของทางเฟดนะครับ เพราะตอนนี้เท่าที่เห็นก็คือผู้เล่นเนี่ย2รายหายไปจากตลาด ก็คือต่างชาติ
ครับ
กับนักลงทุนรายย่อยที่เรียกว่าหยุดการซื้อเก็งกำไร เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นลักษณะของการตั้งรับนะครับ นักลงทุนอาจจะเบื่อสักนิดนึงผมเข้าใจนะครับแต่ว่าเน้นการตั้งรับดีกว่าถ้าใครที่ติดอยู่
ครับ ครับ ตั้งรับแถวๆ1545
ครับ
หรือว่าจะให้ดีก็สัก1535
ใช่ครับ
ก็จะเป็นการตั้งรับที่เหมาะสมกับสถานการณ์ถ้าเกิดว่าตลาดหุ้นย่อลงมานะครับ
ใช่ครับ
ใช้กลยุทธ์ตั้งรับเหมาะที่สุดสำหรับภาวะตลาดในช่วงนี้นะครับ
ครับ ครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณสุโชติครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับคุณสุโชติ ถิรวรรณรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ เคจีไอ ประเทศไทยนะครับมามองแนวโน้มตลาดมาให้กลยุทธ์ในการตั้งรับสำหรับภาวะตลาดแบบนี้และก็ให้หุ้นเด่นเอาไว้ให้เราไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับใช้ชีวิต smart ไปกับ Susco Smart Member โครงการสมาชิกสะสมคะแนนเพื่อใช้แทนเงินสดและแลกของรางวัลตามโปรโมชั่นจาก Susco เติมน้ำมันทุกชนิดหรือแก๊ส LPG 1 ลิตรรับ 1 คะแนนสมัครฟรีเพียงแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ที่สถานีบริการน้ำมัน Susco สาขาที่ร่วมรายการ และติดตามข่าวสาร Susco Smart Member ผ่านแอปพลิเคชัน Line หรือ Facebook Susco Fanpage หรือทางเว็บไซต์ www.membersusco.co.th Susco น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจครับ และช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับ เราจะพักกันครู่เดียว แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ช่วงสุดท้ายของ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์คอนโด โทร 1739 หรือพฤกษา .com